กรุงเทพโพลโดยมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับเปิดเผยผลสำรวจเรื่องพรปีใหม่ 2565 ที่คนไทยนั้นอยากจะขอ สำรวจความคิดเห็นประชาชนทั่วประเทศเลย 1,117 คน แต่ละคนตอบได้มากกว่า 1 ข้อนะครับ พรปีใหม่ที่คนไทยขอมากที่สุดได้แก่ 1 ครับขอให้เศรษฐกิจประเทศดีขึ้นเรื่อยๆ 2 ขอให้ไม่มีโควิดสายพันธุ์ใหม่ที่รุนแรงเกิดขึ้นอีก 3 ขอให้ไม่มีคลัสเตอร์ใหม่ 4 ขอให้บ้านเมืองสงบสุขคนไทยรักและสามัคคีกัน 5 ขอให้ข้าวของไม่แพงค่าครองชีพไม่สูง 6 ขอให้มีวัคซีนดีๆฉีดป้องกันโควิด 7 ขอให้ภาครัฐออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยเหลือประชาชน 8 ขอให้การท่องเที่ยวไทยคึกคักอีกครั้งไม่มีการปิดประเทศอีกและ 9 อื่นๆครับขอให้คนไทยสุขภาพแข็งแรงขอให้ไม่มีคอร์รัปชันนะครับ